พิธีกรดัง ติดโควิด สิบเก้า เล่าอาการไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่รับรสค่ะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ที่ทุกวันนี้นะคะ ก็พบผู้ติดเชื้อจำนวนมากหลักหมื่นทุกวัน และก็พบผู้เสียชีวิตอีกจำนวนหลายรายเลยค่ะ ล่าสุดนะคะ กี กีรติ ศุภดิเรกกุล พิธีกรและดีเจหนุ่ม ออกมาประกาศว่าตนนั้นติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม โดยเผยไทม์ไลน์ไว้ดังนี้ค่ะ ในวันที่ฉันติดโควิด สิบเก้า กรกฎาคม จัดรายการที่ เจ เค เอ็น สิบแปด ยี่สิบ กรกฎาคม จัดรายการที่ เจ เค เอ็น สิบแปด ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม จัดรายการที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า อสมท ไปรับวัคซีน Sinophram ที่โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ ยี่สิบสอง กรกฎาคม อยู่บ้าน ยี่สิบสาม กรกฎาคม อยู่บ้าน ได้รับแจ้งว่าเพื่อนร่วมงานวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ กรกฎาคม ติดโควิด วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม กักตัวอยู่บ้าน วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม กักตัวอยู่บ้าน วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม กักตัวอยู่บ้าน ตรวจ Rapid Test ไม่ติด ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม กักตัวอยู่ที่บ้าน ยี่สิบแปด กรกฎาคม กักตัวอยู่ที่บ้าน เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กักตัวอยู่ที่บ้าน เริ่มมีอาการคัดจมูก ซึ่งคิดว่าแพ้อากาศ เพราะยังรับรู้รส ได้กลิ่นปกติ สามสิบ กรกฎาคม กักตัวอยู่ที่บ้าน คัดจมูก ไอเล็กน้อยปวดตา ยังคิดว่าเป็นภูมิแพ้ เริ่มไม่ได้กลิ่น สามสิบเอ็ด กรกฎาคม กักตัวอยู่บ้าน คัดจมูก ตื่นมาล้างมือไม่ได้กลิ่นสบู่ ทานน้ำมะนาว คั้นเพียวๆ ไม่รับรู้รส เลยว่าใช่แน่ๆ ตัดสินใจตรวจ Rapid Test อีกครั้ง ผลออกมาเป็นสองขีดครับ เบื้องต้นนะครับ ก็ได้แจ้งทางคลื่นวิทยุที่ไปจัดแล้วก็ทางรายการแล้วครับ เร็วๆนี้ก็จะไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ยืนยันผลอีกครั้งนะครับ ทางทีมงานของเรานะคะ ก็ขอให้คุณกีรติหายป่วยไวๆด้วยนะคะ